อย่างอันนี้นะคะคือ iPhone เนอะที่เปิด Screen Reader แล้ว เดี๋ยวเราจะลองปิด Screen Reader ก่อน
Voiceover off.
โอเค อันนี้คือ voice over เนอะ อันนี้นะคะคือโทรศัพท์เนอะเป็นคือโทรศัพท์แบบ iPhone ทั่วไปเลยสามารถหาซื้อได้ในแบบ Apple Store อะไรอย่างงี้ ก็คือก็คือไปซื้อที่ร้านตามปกติเลยนะคะ ทีนี้ใน iPhone เนอะมันจะมีโปรแกรมที่เป็นของ Screen Reader เนี่ยนะคะ ที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้วเนาะก็คือตัว voice over นะคะ วิธีการเปิดเนี่ยมันคือสามารถไปเปิดได้ใน setting นะคะ แล้วก็ accessibility เนาะไปเปิด voice over ได้นะคะ หรืออาจจะแบบบอก Siri ก็ได้นะ เปิดให้เนาะทีนี้พอเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบมีการตั้งค่าต่างๆ ให้แบบสามารถที่จะเปิดปิดง่ายนะคะ สาเหตุที่เราจะต้องแบบมีการเปิดเปิดปิดปิดเนาะบางคนอาจจะเอ้าก็โทรศัพท์เธอใช้เองทำไมแบบเราต้องปิด Screen Reader ด้วย มันมีบางอย่างเนาะที่โปรแกรม Screen Reader เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ดี มันอาจจะต้องมีการเปิดบ้างปิดบ้างนะคะ เพื่อที่บางทีอ่ะเหมือนเราจะได้แบบใช้งานโทรศัพท์ได้เต็มที่เนาะอย่างแบบแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยบางปุ่มมันอาจจะอ่านไม่เจอ มันอาจจะต้องมีการแบบปิดก่อน เพื่อที่เราจะเลื่อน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 แล้วก็ลองแบบกดเข้าไปเนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะอันนี้มันคือความเสี่ยงนะทุกคน เพราะว่าพอเราเลื่อนโดยที่เราไม่เห็นเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบไปโดนปุ่มอื่นใดหรือเปล่านะคะ ซึ่งวิธีการก็คืออาจจะต้องให้คนที่เราไว้ใจเนาะให้แบบช่วยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราลองใช้ให้ดูเนาะวิธีการเปิดเนาะอันนี้เราเราปิดเนาะเดี๋ยวเราจะลองเปิด ซึ่งวิธีการเปิด Screen Reader เราแบบได้ตั้งค่าของเราไว้แล้วนะคะ ก็คือเคาะเคาะสามสามครั้งหลังเครื่องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาแล้ว <laughs> โอเค
Fourteen oh seven. Friday, December fifth.
นะคะอันนี้เนาะมันมามันมาแล้ว
Fourteen oh seven. Friday, December fifth.
ได้ยินไหมได้ยินไหม
Fourteen oh seven. Friday, December fifth.
นะคะมันคือเสียงแบบนี้แหละ แต่ว่าเราจะสังเกตว่า เอ้ยทำไมทำไมหน้าจอมันถึงดำเนาะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ลับนะคะ อีกฟีเจอร์หนึ่งของคนตาบอดเนาะ เพราะว่ามันสามารถที่จะปิดหน้าจอให้เป็นหน้าจอมืดนะคะ แต่จริงๆ ข้างในมันยังติดอยู่ ก็คือยังสามารถใช้ได้ มันสามารถเปิดได้
Fourteen oh screen recording. Two minutes ago. Screen record. Try again. Screen curtain one. Screen curtain off.
อันนี้อันนี้คือเปิดหน้าจอเนาะ อันนี้คือปิด เอาใหม่
Fourteen oh Friday, December fifth. Screen curtain one.
อันนี้คือปิดหน้าจอนะ คะ
Fourteen oh seven. Friday, December fifth.
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราไปเจอคนตาบอดโดยทั่วไปเนาะ เอ๊ะเราเห็นเขาเล่นโทรศัพท์ แต่หน้าจอเขามืด โทรศัพท์เขาเสียหรือเปล่า หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้เล่น เขาแค่ใส่หูฟังแล้วก็แกล้งๆปัดปัดปัดไป จริงๆใช้ใช้งานอยู่นะคะ แต่ว่าที่หน้าจอมันมืดไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์นะคะของ Screen Reader เนาะ ซึ่งจริงๆในคอมพิวเตอร์ก็มีเหมือนกันนะคะ มันสามารถที่จะปิดหน้าจอไปได้เนาะเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวเนาะ บางทีเราอาจจะแบบพิมพ์ password แล้วเราไม่รู้ว่ามีใครแบบกำลังแอบมองเราอยู่หรือเปล่านะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ก็เลยปิดไปเลยดีกว่า แล้วก็สำหรับเราเรารู้สึกสบายใจมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกอะเวลาเราเล่นอะเราไม่รู้ว่า มีคนแอบมองโทรศัพท์เราอยู่หรือเปล่า แล้วบางทีมันจะแบบเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่ามีแบบรหัสผ่านกำลังโอนเงินอยู่อะไรอย่างนี้เนาะมันมันก็เรื่องแบบความปลอดภัยนะคะ ก็เลยหลาย ๆ คนเนาะเลือกที่จะเหมือนปิดให้เป็นหน้าจอมืดนะคะ ทีนี้นะคะมันจะอ่านค่อนข้างเร็วมากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะลองปรับระดับความเร็วลงนะคะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวเราจะลองมันสามารถที่จะปรับได้นะคะ
Containers. Speaking rate. one hundred percent. ninety-five, ninety, eighty-five, eighty, seventy, seventy, sixty-five, sixty percent.
โอเค อันนี้คือความเร็วอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ทีนี้วิธีใช้งาน voice over นะคะ เอาคร่าวๆก่อนเนาะ เลื่อนไปทางซ้าย อ่ะ เลื่อนมาทางขวาตึ๊บ
Notes. Double tap to open.
ได้ยินไหมโน้ตนะคะ ก็คือแอป Note เนาะ Double tap to open แปลว่าถ้าเรากด สอง ครั้งเนี่ย มันจะเข้าสู่แอป Note นะคะ เลื่อนไป
Reminders.
Reminder
Clock, fourteen oh nine.
Clock เวลา
Maps.
Maps
Music.
Music
Find My.
Find My
Health.
Health
Podcasts.
Podcast
App Store, seven updates available.
App Store
Weather. Double tap to open.
App Store App App Store นี่
App Store, seven updates available.
App Store นี่คือตอนนี้มีมี
Double tap to open.
เจ็ด แอปที่ยังไม่ได้อัปเดตเนาะ มันก็จะขึ้นการแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะคะ
Weather. Double tap to open.
Weather เนาะสภาพอากาศนะคะ ก็ถ้าถ้าเราจะสมมุติปัดเลยมาละอ่ะปัดย้อนย้อนกลับได้ไหม
App Store, seven updates available.
ก็กลับมา ที่
Double tap to open.
App Store เนาะ
Podcasts. Double tap to open.
มันพูดว่า podcast เนาะ double tap to open นะคะ ก็คือกด สอง ครั้งเนาะเพื่อเพื่อเข้าไปใช้งานนะคะ ทีนี้ความความดีของมันเนาะเราจะเห็นว่าเวลาที่เราปัดมาเจอชื่อแอปแล้วอะมันจะเหมือนมีการแบบ select เอาไว้แล้วนะคะ วิธีการเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดเข้าไปตรงตำแหน่งเนาะอะถ้าสมมติปกติเวลาทุกคนใช้งานแอปอะไรก็คือจิ้มไปที่แอปนั้นใช่ไหมคะ แต่ของ Screen Reader เนี่ยเราจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องจิ้มไปที่แอปนั้นเนาะจิ้มครั้งแรกเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเลือกก่อน แล้วเราจิ้มไปตรงไหนตรงของหน้าจอก็ได้ เพราะว่า มันถือว่ามัน
Screen dimmed.
select ไว้แล้ว
Books. Dot. Phone. One new item. Page. Weather. Double tap to open.
อ่ะสมมุติเราจะเข้า weather เนาะอันเนี้ยมันมัน select ไว้แล้วเราแต่เราอ่ะไม่ต้องกดตรงตำแหน่งนั้นก็ได้ กดตรงตำแหน่งไหนก็ได้เนาะมันก็จะเป็นการเข้าไปเหมือนกันนะคะ สมมุติเข้าไปตึ๊ด
Hourly forecast. eighteen. Partly cloudy. twenty-eight degrees. Button.
เนาะมันก็จะอ่านนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเหมือนออกมาเนาะก็ปกติปกติเวลาถ้าคนใช้ iPhone เขาก็คือสไลด์ขึ้นใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยสไลด์ขึ้นเหมือนกัน
Home.
ออกมาที่หน้า
Weather.
Home เหมือนกัน
Double tap to open.
ต่อมานะคะที่คนสงสัยกันเยอะมากเลยเนาะคือการอ่านโพสต์อ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปนะ
Doc. Page one of five. Adjustable.
เปลี่ยนหน้าเนาะ
Page two. Google Calendar. Messenger. Facebook. Two new item.
อ่ะ Facebook ตอนนี้มีสองการแจ้งเตือนนะคะ
Facebook. Profile. Profile picture. Button. Search. Button.
ไปที่ช่อง Search ทำไมเราถึงหาช่องช่องทำไมเราถึงหาช่อง Search ได้เร็วเนาะเพราะว่า Facebook อะใช้มานานแล้ว เราก็จะพอรู้แล้วแหละว่ามันจะต้องแบบกดตรงไหนปุ่ม Search อ่อช่อง Search เนี่ยมันจะอยู่แบบบริเวณตรงไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นครั้งแรกเนาะก็อย่างที่เราเล่าแหละว่ามันก็ต้องแบบมานั่งปัดปัดปัดเพื่อสำรวจว่าอะไรอยู่ตรงไหนปุ่มไหนคืออะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปช่อง ค้นหา
Search field is editing. Search Facebook.
สระเอ
Next keyboard, English, U S.
Search
Double tap and hold, then drag up to select another keyboard.
เราจะไป search ช่องที่เพจที่ ดี
Next keyboard, L,
ชื่อ L Spiration
L, A, S, S, P, P, U, Y, U, I, I.
วิธีการก็คือจิ้มลงไปเนาะยกนิ้วขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ตัวอักษรเนาะซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบการพิมพ์ของเราเอง จริงๆมันมีรูปแบบการพิมพ์ที่สามารถตั้งค่าได้แล้วแต่คนสะดวก เช่นบางคนอาจจะสะดวกเหมือนเหมือนตอนกดเข้าแอปเมื่อกี้ก็คือกดไปก่อนแล้ว double tap บางคนอาจจะพอมองเห็นอาจจะไม่อยากทำอย่างนี้อาจจะจิ้มจิ้มจิ้มก็สามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกันเนาะแต่ของเราอาจจะถนัดแบบลากเจอแล้วยก
R, R, A, A, T, T, U, I, I.
แล้วบางทีมันจะอยู่ใกล้กันเนาะซึ่งเอ๊ะทำไมเราถึงหาได้เร็ว เพราะว่าเหมือนเราอ่ะก็ใช้แป้นพิมพ์มาพอสมควรเนาะเราก็จะพอรู้ว่าแป้นพิมพ์ตัวไหนเนี่ยมันอยู่ใกล้กับตัวอะไรตำแหน่งมันจะอยู่ประมาณบริเวณไหนนะคะ
O, O, B, J, K, M, N, N. Search.
แล้วก็ search ตรงนี้
Search. Back button. Elspiration, personal blog, nine point five K followers, button.
โอ้ย เก้าจุดห้า เค follower แล้ว ดีใจ ใครเห็นโพสต์นี้ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ <laughs> โอเค
Back, advertise, make an ad using pay, additional video control, twenty-six K, adi- November, L, profile, feature, feature, C, C L, not Instagram, additional video, twenty, profile of page, Elspiration, two hours ago, public, Elspiration, twenty hours ago, public.
เลี้ยงหลายตัวไม่งงเหรอคนตาบอดแยกสัตว์แต่ละตัวออกยังไงมาฟังวิธีจำแบบ
Headings.
นะนะคะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเพจของเราเนาะเราก็จะมาอ่านนะคะในโพสต์ของแต่ละโพสต์เนาะซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะขอลด ความเร็ว
Containers, screen recognition, speaking rate, sixty percent, lines, word, character, voices, comma, primary voice, select,
กัญญา
Cement, actions, containers, screen recognition, speaking rate.
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าแปดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ L L spiration ยี่สิบ
Con- screen rec, speaking rate, lines, words, character, voices, comma, Samantha, primary voice.
กัญญา
โอเคนะคะ
Samantha, primary voice, Elspiration, two hours ago, public. Elspiration, twenty hours ago, public.
เลี้ยงหลายตัวไม่งงเหรอ คนตาบอดแยกสัตว์แต่ละตัวออกยังไง มาฟังวิธีจำแบบใช้งานจริง แฮชแท็กคนพิการ แฮชแท็กคนตาบอด เครื่องหมายตัวเลข
Elspiration, video boost this post to get more reach for Elspiration, boost post one hundred seventy reactions, double tap to open full post or two finger double tap to open post menu.
อ่ะ อันนี้มันก็อ่านโพสต์เนอะเป็นชื่อเพจก่อนใช่ไหมคะ
Actions available.
Inspiration โพสต์เมื่อกี่ชั่วโมงใช่ไหม
L, Elspiration, twenty hours ago, headings.
ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวแคปชั่นเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นวิดีโอนะคะ ถ้าสมมุติว่าแต่จริงๆ อันนี้มันจะไม่เสถียรเนาะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละเวอร์ชันของ Facebook เนาะ อย่างช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี้ย อย่างแปลว่าอะไรช่วงก่อนที่ผ่านมานี้ อย่างช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ แอปเหมือนมีการแบบอัปเดตเนาะ ซึ่งมันอาจจะอ่านข้อมูลไม่ครบบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ หรือแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบอ่านทั้งหมดเลยว่ามีกี่คอมเมนต์ มีกี่ไลค์ มีกี่แชร์ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้อ่านนะคะ ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เวอร์ชันเหมือนกันเนาะ จริงๆ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการเข้าถึงเนาะ อ่ะ ถ้าสมมติจะไปโพสต์ต่อไป อ่ะ ก็ปัดไปทางนี้
Lspiration. Stories. twenty-three H R S. More. Double tap to open full. Lspiration. twenty-three hours ago. Public.
วันที่ฉันตาบอดสนิทมันเกิดขึ้นอย่างเงียบจนแทบไม่มีสัญญาณอะไร เหมือนประตูบานหนึ่งปิดลงด้วยเสียงแผ่ว เบากว่าในโคนันเสียอีก ฉันไม่ได้หวาดกลัว กลับกันฉันรู้สึกสบายใจด้วยซ้ำ เหมือนหัวใจเพิ่งวางของหนักบางอย่างลง ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีความหวังที่ต้องคอยประคอง ไม่มีอะไรต้องเฝ้ารออีก วันที่ทำให้ฉันเสียใจจริงๆ คือวันที่เส้นขอบเริ่มหลุดลอย กรอบราวกับหมอกลง สีที่เคยชัดก็จางลงทีละหยด เส้นค่อยๆหาย สุดท้ายหมอกก็คลี่คลุมจนฉันไม่เห็นอะไรได้อีกเลย จุด ฉันไม่เคยมีวันครบรอบสำหรับความสูญเสียนี้ มีเพียงบางเช้า บางค่ำที่ความทรงจำลอยกลับมาแตะไหลเบาๆให้ใจสะท้อนนิดเดียว แผ่วพอให้รู้ว่าเรื่องนั้นเคยสำคัญ และยังเป็นอยู่นิดหน่อย แต่ไม่เจ็บเท่าเดิมแล้ว เวลาผ่านไป ฉันพบว่าไม่ใช่ทุกอย่างหายไปหมด ศิลปะของฉันเพียงแต่เปลี่ยนรูป จากภาพสีช่องเป็นเส้นนูนบนกระดาน จากสีสันเป็นกลิ่น และสัมผัสแน่ละมันไม่ใช่ความฝันในวัยเด็กของฉัน แต่ก็ไม่ใช่ความสูญเสียเสียทีเดียว มันเป็นเหมือนต้นอ่อนที่งอกขึ้นมาในดินที่ฉันไม่ได้คาดว่าจะมีอะไรเติบโตอีก เล็กๆเบาๆแต่ซื่อสัตย์และความจริงที่อ่อนหวานนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าความฝันไม่ได้หายไป มันเพียงเปลี่ยนวิธีกลับมาหาฉัน ฉันยังทำงานศิลปะอยู่ แม้จะมองไม่เห็นภาพนั้นเลยก็ตาม เครื่องหมายตัวเลข
Blind creator hashtag blind painting hashtag art hashtag inspiration. Photo. Maybe an illustration. Send a gift. Boost this post to get more reach for Lspiration. Boost post one hundred twenty-five reactions. Double tap to open full post or two finger double tap to open post menu.
อันนี้ก็ คือ
Actions available. A person holding a piece of paper with a painting on it.
อันนี้ แป๊บนึงนะอ่ะ
Star star send a gift. Speech off.
อ่ะอันนี้ก็คืออ่านจบหนึ่งโพสต์นะคะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าบางทีเราเห็นแบบคนตาบอดอะฟังเร็วจังเลย คนตาบอดแบบมีความสามารถในการฟังที่เร็วกว่าคนไม่พิการหรือเปล่าเนาะ จริงๆอะอันนี้เรามองว่า เพราะว่าเราอะใช้บ่อยใช้ประจำใช้ทุกวันเนาะ เราก็เลยอาจจะเหมือนคุ้นชินกับเสียงเสียงนั้น ก็เลยอาจจะสามารถที่จะฟังได้เร็วมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเราเพิ่งมาใช้งานเนาะ อย่างที่เราแบบฟังเมื่อกี้ เราพอมันอ่านช้าเนาะ มันจะรู้สึกแบบ มันจะขาดใจนะ <laughs> ว่าเมื่อไหร่มันจะจบอะไรอย่างนี้เนาะ การที่มันฟังเร็วเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบโอเค โอเค รับรู้ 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 ไปต่อ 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 อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้วิธีการเข้าไปนะคะ ก็กดเข้าไป ตึ๊ดๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นข้อมูลแล้วนะคะว่า อ่ะ มีใครมาคอมเมนต์ มีใครมา มา มา มากดไลค์ อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งวิธีการตอบคอมเมนต์นะคะ เราก็กดเข้าไปที่คอมเมนต์นั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์แบบเมื่อกี้เนาะ อันนี้เราอาจจะขออนุญาตข้ามเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกับตอนที่เราพิมพ์ช่อง Search เมื่อสักครู่นี้นะคะ กดออกมาก่อน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีใครแบบสงสัยนะคะ ในการแบบใช้งานพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆตาบอดเนาะที่แบบมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเราพูดอะไรตกหล่นตรงไหนอยากเสริมประเด็นไหนนะคะ หรือมีอะไรที่เราพูดแล้วข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง เอ้ยแต่เราแบบเราเราไปหาข้อมูลมาแล้วนะทุกคน <laughs> เราโทษ reference ว่ะนิสัยไม่ดีเลย <laughs> โอเค ดูไม่มีความรับผิดชอบ อ่ะก็สามารถที่จะเสริมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่อง L spiration นะคะ L spiration มีทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาพบกันนะคะ สามารถที่จะแบบติดตามนะคะ คลิปดีๆ ดีหรือเปล่าดีแหละนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรนะคะ อยากให้เรามาเล่าในเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
L spiration.